นะครับ วันนี้ลูกของไส้เดือนนะครับ ก็ได้ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับ ขึ้นมาคงจะหนีร้อนมานะครับ เดี๋ยวผมต้องช่วยไปปล่อยไว้ที่ชื้นนะครับ เดี๋ยวมดจะกัดกินนะครับ สงสารเขา ถ้าเขาอยู่แบบดินร้อนแบบนี้ไม่นาน เดี๋ยวมดก็คงเข้ามารุมกัดกินจนตายนะครับ เดี๋ยวไส้เดือนน้อย เดี๋ยวจะพาไปส่งที่ชื้นนะครับ เจ้าจะได้ลงไปอยู่ในดินจะได้ปลอดภัยนะครับ